กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมและตอนนี้เราอยู่กับช่อง VRVSCH Channel และเราอยู่กับหน้าเว็บ Cabal พี ซี ฮะ เนื่องจากหน้าเว็บนี้ครับผมมีกิจกรรมใหม่มา ซึ่งหลายๆคนอาจจะเรียกกันว่ากิจกรรมเติมเงิน แต่สำหรับผมเรียกกิจกรรมเป็นต่อฮะ เพราะจารย์เป็นต่อกูล่อซะเยอะเหลือเกิน นะครับผมสำหรับอันนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรม Mystery Chocolate Box สะสมช็อกโกแลตแห่งความรักเพื่อลุ้นรับไอเทมสุดแ <laughs> ทำไมต้อง sentence แบบนี้ด้วย นะครับผมมาอันดับแรกเลยนะครับผมกิจกรรมนี้กิจกรรมเติมเงินอย่างที่หลายๆคนรู้กันสำหรับหลายคนคงทราบไปแล้วนะครับแต่สำหรับหลายๆคนไม่ทราบก็คือไม่ทราบต่อไปนะไม่ได้สิเราต้องบอกนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมและเรียกกิจกรรมนะครับผมซึ่งวิธีการรับสิทธิ์นะครับผมไอเนี้ยมี สอง ช่องทางก็คือ หนึ่ง รับฟรีก็คือต้องเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยผู้เล่นออนไลน์ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วรับสิทธิ์นะครับสามารถออนไลน์รับสิทธิ์ได้ สามสิบ ต่อวันนะครับผมไม่สามารถสะสมข้ามวันได้ สามารถใช้สิทธิ์เล่นฟรีได้แค่ หก สิทธิ์ต่อกิจกรรมนะหลังจากนั้นผู้เล่นต้องเติมเงินขั้นต่ำคือ ห้าสิบ บาทขึ้นไปถึงจะเล่นสิทธิ์ฟรีได้นะครับผมแล้วก็ต้องกดให้ใช้ก่อนหมดเที่ยงคืนไม่งั้นมันจะไม่ทบวันนะครับต้องการเติมเงินครับคุณเติมเงินเวลอะไรก็ได้นะครับเติมเงิน ยี่สิบ บาทได้หนึ่งสิทธิ์นั่นเองนะครับแล้วก็ระยะเวลาการเติมเงินก็คือตามนี้เลยครับผม กดมาก็คือเรากดเลือกหมีปึ๊ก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 เสร็จแล้วจะได้กล่องอันนี้ตึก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 แล้วเราก็มาเปิดปั้งเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับในการสุ่มสิทธิ์นะครับมี สาม อย่างคือได้ช็อกโกแลต red ช็อกโกแลต blue แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมมีอยู่ สาม อย่างนะครับไปกล่องนะครับสมสำหรับช็อกโกแลต red ครับก็จะมีขั้น high เอ็ดนะครับเป็นใบขาวนะครับผมสามารถเทรดได้มี ดี วาย เจ็ด ขั้น high ครับผม ดี วาย สิบ นะครับผมเป็น ดี วาย สิบ ขั้นขาวก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมมี ดี วาย Seal ด้วยนะครับแล้วก็มี Reset Medal นะครับรูไหนก็ได้มียาปีกมีซ่อมทองมีกระจกทองมีเจาะ high ครับเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับกล่องแดงนี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้ก็ หกสิบเจ็ดสิบ เอ็ม นะครับถือว่าไม่ได้แย่ Birthday Ring ก็โอเคอยู่นะครับส่วน Blue ครับผมจะเป็น Ultimate นั่นเองนะครับผมเป็นเนตี้มีใบมอไซค์นะครับเพเนแอคคูนะครับแม็กคิเลตคิเลตด้วยนะครับแล้วก็มีไอตีมสามครับไอตีมสองนะครับผมแล้วก็มีกักมาร์กัก normal มีการแตกชมพูครับมีการแตกดีวายครับมีการมีเจาะขาวเจาะ Ultimate Perfect Core ขาว Perfect Core Ultimate นั่นเอง Special ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Ultimate สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับผมประมาณนี้ตึ๊ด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 ประมาณนี้เลยนะครับป้าเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่าเออเพื่อนๆผมจะบอกไว้ที่ผมมาเปิดเนี่ยวันนี้ผมเปิดไปประมาณ ห้าพัน นะครับวันนี้ผมเปิดประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าทำไมผมเปิดเมื่อวานเว้ยผมนั่งดูตีสามมีคนเปิดมาว่าแบบผมเติม หนึ่งพัน จะเอาที่เปลี่ยนอาชีพแต่เขาดันเปิดได้ใบอาวุธ Critical Rate เช็ดแค่ ผมนี่ลองกินเลยอะ อย่างนี้เลย ผมกรี๊ดอย่างนี้เลยแฟนสะดุ้งตื่นเป็นอะไร โลกอิจฉาเขาสิงแม่เติมพันเดียวได้เป็นหมื่นเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราเติม ห้าพัน แล้วก็ต้องได้เป็นแสนนะสิ ไปครับเข้าเล่นกิจกรรมนะครับสิทธิ์เติมเงินตอนนี้ผมเหลืออยู่สี่สิทธิ์ผมกดให้ดูกันนะกดหมีตัวใดตัวหนึ่งครับกด play หรือคุณจะกด random ก็ได้นะครับคุณจะกดสามารถกด random หรือกด play ได้พอกด play เสร็จปุ๊บคุณใช้สิทธิ์อันนี้เป็นสิทธิ์เติมเงินผมก็ใช้สิทธิ์เติมเงินนะคุณก็จะได้นี่ช็อกโกแลตเลสเห็นไหม ปุ๊บประมาณนี้ครับผมมีอยู่สี่อันเดี๋ยวผมกดให้ดูใช้สิทธิ์เติมเงินปุ๊บถ้าสิทธิ์ฟรีก็เลือกใช้สิทธิ์ฟรีครับไม่ได้ยากครับอันนี้ไม่ได้ยากนะป่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปเปิดกล่องกันดีกว่าครับผมเติมประมาณ ห้าพัน ผมเปิดได้อย่างละประมาณเอ่อกล่องแดงผมเปิดได้สิบก็สิบเอ็ดกล่องสีน้ำเงินผมได้สิบกล่องนะครับเราจะใช้การเปิดแบบวิธีการสลับไปสลับมาเปิดนะครับเปิดแบบทีละกล่องทีละกล่องนะครับไปเราเริ่มที่กล่องแดงก่อนลุย โอเคครับผมและแล้วเราก็ได้ของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ประมาณยี่สิบสองกล่องดูดิน่ารักเชียวได้อ t ิเบตอีปูอ t ิเบตอันหนึ่งแล้วก็ได้นี่อันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เพจคิดเราจะได้อะไรอะไรก็น่าตรงนั้นแหละเอาจริงๆมันไม่มีอะไรดีแล้วตอนนี้ เจาะข่าวมาดิ ในสี่อันอึ๊บสโนไอซ์สโนสตาร์เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่องครับเพื่อนๆสรุปแล้วทั้งหมดเราเปิดได้มาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน สรุปแล้วนะครับผมผมเปิดได้มาทั้งหมดสี่ร้อยหกสิบกว่า เอ็ม นั่นเองนะครับผม สวยงามตามท้องเหลือง หนึ่งพัน บาทกับ สามหมื่น กูความฝันตั้งแต่เมื่อคืนกูไปหมดแล้ว กูไปหมดแล้ว ตามสภาพครับเพื่อนๆแล้วแต่จะคิดนะครับผมใครที่คิดจะเล่นเล่นได้เล่นแต่พอดีนะจ๊ะอย่าลืมดูแลคนข้างๆง่า อย่างนี้ผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วยจ้ะเล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆเดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกัน